สวัสดีครับเพื่อนๆ FC ที่น่ารักนะจ๊ะ วันนี้บอกว่าจบไปแล้วโตโยต้าเอสติมาน้องนิว
ครับผม
คันนี้เป็นรถของพี่สุชาตินะสวัสดีครับพี่สุชาติ
และนี่จะเป็นหน้าตาของพี่สุชาติที่เอารถ Estima มาฝากขายไว้กับทางเราครับ
มีลูกค้ามาดูสนใจพอดีเลยพี่สุชาติมาฝากรถเอสติมาไว้ใช่ไหม
ครับผม
แล้วคิดยังไงมาฝากที่นี่ครับ
ได้เชื่อใจแล้วก็มีพรรคพวกแนะนำมา
ทำคลิปลงรถไปไม่ถึง 2 วันครับ ลูกค้าคนใหม่ก็มารับรถไปแล้ว อะไรมันจะไวขนาดนี้ครับเนี่ย
เป็นแคมเปญฝากขายของเรานะครับสวยๆเลยนะครับน้องแม็กมาดูนิดนึงเป็น Toyota Estima 2010 จะบอกเลยว่าคันนี้เป็น SUV สวยๆเลยนะฮะเป็นตัวประกอบนอกด้วยนะครับคันนี้เป็นมือแรกด้วยนะครับวันนี้ก็คือเราจบสดเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับพี่
เราจะส่งฟรีถึงบ้านด้วยพอดูรีวิวของเรานะครับเชื่อใจนะครับดูการบริการของเราปุ๊บเนี่ยเขาก็เชื่อใจนะครับโอนเงินมาครบแล้วเราก็จัดส่งเลยทีเดียวเชียวนะจ๊ะรถสไลด์มาเรียบร้อยแล้วพร้อมส่งเลยทีเดียวเชียวสตาร์ทรถหน่อยไหมจะได้ฟังเสียงสักนิดนึง ติดชึ่ง
ติดซึ่งครับพี่
บอกเลยหวานเจี๊ยบเอาหรือพ่อบ้านไปได้นั่งในรถตรงนี้ โอ้เนี่ยแหมหน้าตาดีมีรถขับครับโทรศัพท์ถ่ายรูปได้ด้วย
สอบถามสอบถามสักนิด สอบถามสักนิดหนึ่งได้ไหมครับ
ว่าไงครับผม
เคสนี้นี่เราแถมอะไรไปบ้าง FC เคสนี้
โอ้โหเยอะมากๆครับ จริงๆเคสนี้นะครับแล้วก็มีการโอนรถภาษีพรบนะครับน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับช่วงล่างนะครับทั้งหมดเลยนะฮะแล้วก็เช็คที่4รายการนะครับตามสไตล์เราเลยน้องนิวอ่ะโอเคพร้อมส่งพ่อบ้าน
ครับผม ครับผม
จริงไม่ติงนางน้องนิวเห็นไหมสวยทั้งไปสวยทั้งกลับสีนะครับอยากได้รถสวยๆดีนะน้องนิวนะครับก็สามารถมาฝากขายเราได้นะครับน้องแม็กดูฝากขายของเราก่อนสวยๆงั้นเลยเห็นไหมฮะ
ครับผม
เรามีทั้งหมด3เฟสนะน้องนิวนะครับ1 2 3นะครับเฟสหนึ่งก็จอดได้ประมาณ12คันนะฮะจอดที่นี่ก็ปลอดภัยหายห่วงด้วย
ครับผม ครับผม
นะครับรถจอดนะครับรถก็มีถ่ายรูปนะครับแล้วก็ดูเลขไมล์ชัดเจนเลยนะครับไม่มีมั่วซั่ว
แล้วรายละเอียดเบื้องต้นนะครับพี่จะสอบถามทางด้านฝากขายเนี่ยกับทางไหนได้บ้างครับพี่
เอางี้แล้วกันนะฮะเดี๋ยวพี่อธิบายคร่าวๆก่อนนะครับตรงนี้นะครับเราให้ฝากขายนะครับอยู่ที่ล็อกหนึ่งเนี่ยนะฮะ 2,500 บาทนะน้องนิวนะฮะ
แล้วล็อกหนึ่งนี่เราจะได้อะไรบ้างครับพี่
ก็คือว่าเราจะได้การฝากจอดอยู่ที่30 วันได้ที่จอด1ล็อกเป็นของส่วนตัวเลยนะครับแล้วก็จะมีทำความสะอาดรถชงรถนะครับห้องเครื่องไฟเลี้ยวไฟเบรกตรงไหนที่มันหลุดมันแตกหักอะไรอย่างไรเนี่ยตรงเนี้ยข้อดีของเรานี่คือจะดีกว่า
ครับผม ครับผม
car care นิดนึง
ครับผม
นะเพราะเราจะมืออาชีพกว่านะครับห้องเครื่องที่เป็นสนิมหรือบางมุมเนี่ยเราทำให้หมดเลยแล้วก็ล้างเคลือบสีให้ด้วยอีกน้องนิว
รวมทั้งหมดนี้ใน2,500 บาทเนี่ยเหรอครับพี่
ถูกต้องพี่ถามง่ายๆนะไป car care เนี่ยนะก็ต้องโดนแล้ว500-600 บาทถูกไหมล้างดูดฝุ่นเคลือบสีสัก600
ใช่ครับพี่
1,100ละล้างห้องเครื่องสัก1,000 2,000 กว่าน้องนิว
ใช่ครับพี่
รอบเดียวครั้งเดียวนะและนี่คือมาจอดกับเรา30 วันได้ทุกอย่างไปหมดเลยครบถ้วนกระบวนการเรามีกล้องวงจรปิดด้วยมีประกันร้านค้าด้วยไม่ต้องกลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุแน่นอนนะครับเพราะเราจอดที่ข้างบนเนี่ยรอบขอบชิดปลอดภัยแน่นอน
ครับผม แล้วก็ที่สำคัญเราก็แลอย่างทั่วถึงนะพี่
ใช่ฮะรถตอนนี้ก็หน้าร้านหลังร้านนะครับไม่รวมรถฝากขายก็ประมาณโอ้ตอนนี้ก็60-70 คันนะฮะ
ครับผม
รวมรถฝากขายก็80กว่าคันได้มาเลือกชมได้
จัดไปครับพี่
นี่น้องนิวเราส่งกันแบบนี้เลยนะดูซะก่อนเห็นไหมส่งกันถึงที่แน่นอนเลยนะครับถามเลยนิดนึงเนี่ยร้อนไหม
เห็นรถสุด นิดหน่อยครับพี่แต่มันเป็นงานเรา
นิดนึงนะ
ครับผม
ขึ้นมาเลยโอ้โหโปรดิวเซอร์บอกว่าต้องยืนก่อนให้รู้ถึงความจริงใจแล้วก่อนไม่ทำหน้าอย่างเงี้ยหยีๆไม่ร้อนโอ้ดูจริงจังนะดูด้วย จับไปน้องนิวโอ้โหสุดยอดจริงฮะคันนี้ลูกค้าซื้อออนไลน์นะครับลูกค้าก็ติดตามเรามานานเหมือนกันพอเห็นการทำงานของเรานะครับแล้วก็เห็นการดูแลรักษาของเรานะครับสามขั้นตอนง่ายๆเหมือนกันนะครับก็คือดูรถนะครับในเพจร้านเรานะครับเลือกรถที่ชอบนะครับแล้วก็คันที่ใช่
ครับผม ครับผม
นะครับพอเลือกเสร็จสับเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยก็โทรมาสอบถามเราแล้วก็โบเสร็จสับปุ๊บก็ขั้นตอนที่2ก็โอนเงินให้ครบถ้วนขั้นตอนที่3ก็จัดส่งฟรีเลยนะครับไม่มีปัญหา
อย่างนี้เลยนะครับผม
อีกนิดเดียวรถถ้าส่งไปแล้วไม่ตรงปกไม่เหมือนที่คุยกันไว้นะครับไม่เหมือนกับคุยที่ไว้นี่นะ <laughs> เราก็รับคืนหมดทุกกรณี
จัดไปครับพี่
นะครับผมไม่มีใครส่งรถให้โดนว่าหรอกน้องนิวนะครับแล้วก็ตรวจเช็คเบื้องต้นเนี่ย24รายการเนี่ยเกือบ
ใช่ครับพี่
100% ละ
ครับผม
เหลือสัก 5% ไว้นิดนึงนะครับเกิดผิดพลาดก็เอาไว้ได้คุยกันบ้างนะครับก็แก้ไขกันไปไม่มีปัญหานะครับนี่อะไรครับพ่อบ้านกุญแจคันนี้แท้2ชุดด้วยนะครับพ่อบ้านที่หน้าตาดีนะ
ได้ครับพี่ ครับผม
มีรถขับโทรศัพท์ก็ถ่ายรูปได้ด้วย
ครับผม
โอเคขอเอกสารด้วยครับคุณบีนี่ก็อีกหนึ่งท่านนะเบื้องหลังของเรานะครับคุณบีวันนี้แต่งตัวสวยซะด้วยนะครับเอกสารอยู่ไหนครับเนี่ย
ใส่รถเรียบร้อยแล้ว
อ่ะน้องนิวครับเดี๋ยวพี่ฝากนิดนึงแท้นะครับใส่ในซองเอกสารด้วย
คันนี้เรากำลังจะจัดส่งแล้วพี่มีแถมอะไรอีกบ้างไหมครับพี่
จริงอ่ะที่บอกไปเมื่อกี้ก็ถือว่า จุกๆแล้วนะ
นิดนึงครับพี่
ยังไม่จบน้องนิว นะครับตาม step เราฮะรถวิ่งไม่ได้นะครับไม่มีล้อฮะ
ไม่มีน้ำมันก็วิ่งไม่ได้เหมือนกันครับพี่
แอะนะครับผมคันนี้เต็มน้ำมันยังไงละ ค
ล้นถังไปเลยพี่ล้นถังไปเลยครับ
รึ่งถัง ทำไมใจดีจังอะ
ผมแถมพี่
สุดยอดนะ เคสนี้เราเติมน้ำมันเต็มถังกันเลยนะ
จัดไปครับพี่
เดี๋ยวให้น้องนิวเนี่ยนะครับตามไปที่ก็โอเคนะน้องนิวก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่ฝากขายแล้วก็ถือว่าขายได้เร็วมากๆนะคันนี้ประมาณ10วันเองมั้ง
ใช่ครับพี่พีครับผม
ใช่ไหมฮะ10 วันก็ถือว่าจบไปเรียบร้อยแล้วรถสวยด้วยแหละเรื่องของเรื่องเราก็พยายามจะคัดรถเนี่ยให้รถเนี่ยคุณภาพที่ดีนะครับเท่าที่เราจะทำได้แล้วนะครับ
ใช่ครับครับผม พี่ ครับผม พี่ครับผมแอบเห็น7ที่นั่งหรือ8ที่นั่งอีกคันหนึ่งใหญ่ๆสวยๆอยู่ห่างตาเนี่ยครับพี่
คันนี้เป็นเอาผ่านครับ
อ๋อ
น้องนิวตาดีนะเนี่ยเดี๋ยวเย็นนี้จะมีรีวิวด้วยนะครับฝาก FC ติดตามด้วยคันนี้เป็นเอาผ่านนะครับปี
สวยมากเลยพี่ จัดไปครับพี่
2005 นะครับประบีคันหนึ่งนี่ทางขวาคันนี้เป็นปี 2007 อันนี้เป็นไฮบริดนะฮะอันนี้ 400,000 กว่าบาทคันนี้
สวยทั้งคู่เลยนะครับพี่
300,000 กว่าบาทเท่านั้นเองน้องนิว
แม่
เดี๋ยวติดตามชมกันด้วยนะครับกดติดตามมากๆนะครับพี่พีจะนำรถสวยๆดีๆมาดีๆสวยๆถูกๆเนี่ยมาฝากกันดูทะเบียนซะก่อนน้องแบงค์เห็นไหมฮะทะเบียนเรียงด้วย 6 7 8 9 10 11 12 13นี่ฮะทะเบียนเศรษฐีอีกแล้วน้องนิวดูก่อนสอสาราเศรษฐี
เศรษฐี ไม่ใช่ครับพี่ แต่รถเขาสวยมากนะพี่
ถูกนะฝากไว้ด้วยน้องนิว
ครับผม
ป้ายนี่คือเราทำลายเก่าใช่ไหมหรือไงหรือที่มันเก่าเอง
ใช่ครับพี่ ไม่ใช่ครับพี่มันเป็นลายคลาสสิกของเรา
ฝากไว้ด้วยนะพีพีรถคานะครับสถานที่ตั้งเราอยู่ที่ถนนเลียบทางด่วนโรงเรียนสวนกุหลาบธนบุรีนะครับพระราม2นั่นเองนะครับพระราม2เข้าได้
ครับผม เข้าได้ครับพี่
สุขสวัสดิ์ก็
เข้าได้ครับผม
ประชาอุทิศอะ
ได้หมดเลยพี่
สุขสวัสดิ์
ได้พี่
เข้าได้หมดเลยเทียนทะเลก็เข้าได้
เข้าได้หมดครับผม ใช่ครับผม
ฝากไว้ด้วยนะครับหมายมาพีพีรถคานะ
สวยถูกใจครับผม
เอ้ยทำไมลิ้นไม่ค่อยดี
ต้องได้รถสวยถูกใจครับ
ขอบคุณครับ
พี่
ตกลงเรียบร้อยแล้วทำไมวันนี้
เรียบร้อยแล้วเมื่อย
เราดูสุภาพอ่ะ
เมื่อยเรียบร้อยแล้วพี่
เมื่อยเรียบร้อยจริงๆไม่ใช่เมื่อย
ไม่ใช่ ใช่ครับพี่
อ่ะเรานั่งรอส่งรถดีกว่าเฮ้ยบอกเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ
ครับผม ก็เดี๋ยว
โอเคครับพี่เดินทางได้เลยพี่ป๊อปรถยกนะ
ครับผม
อย่างที่บอกนะครับรถสไลด์นะคิดถึงรถยกก็ต้องคิดถึงรถสไลด์คิดถึงรถสไลด์ก็ต้องคิดถึงพี่ป๊อป
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
นะครับข้อเสียว่าไงนะ
คิดจะยกคิดจะย้ายคิดถึงสไลด์
คิดถึงคิดแคทคิดแคทไม่ใช่
พี่ป๊อปครับผม
ไม่ใช่ของเขาก็คือว่ายกได้ยกดี ยกทั้งทีต้องพี่ป๊อปรถยกครับผมนี่ไม่ต้องอันนี้
ครับผม ครับ
เอ้าหายเมื่อยยัง
มาให้
ปะส่งดีกว่าเรียบร้อยแล้วน้องนิวนะครับ นี่ครับ กับ Toyota Estima ปี 2010 ของเรานะ รถสวยมากๆนะเป็นรถนำเข้าที่บอกเลยว่ายอดนิยมตลอดกาลและนานเทินของเรานะจ๊ะดูบ้านท้ายซะก่อนดิ เปลี่ยนบ้านท้ายแล้วพี่หลงไหลมากๆลืมบอกไปทะเบียน
สนใจ
5600 ทะเบียนเรียงสวยนะให้ไปด้วย
แถมให้ด้วยอ่ะพี่
ไม่มีแยกไม่มีถอดครับ
สุดยอดครับพี่
PP นี่บอกเลยว่าเราให้หมดมาตรงไหนเราก็ให้หมด
ครับผม
คันนี้ย้ำอีกสักทีหนึ่งนะเป็นรถบ้านฝากขาย
ครับผม
นะครับเป็นรถบ้านฝากขายก็นะครับก็ FC ท่านใดที่มีรถอยู่ที่บ้านแล้วไม่ได้ใช้อะไรก็มาฝากเราขายได้นะครับที่จอดปลอดภัยนะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายชัดเจนนะครับแล้วก็ทุกๆอย่างเนี่ยเราก็ดูแลให้หมด
ครับผม ครับผม
นะครับล้างชนดูดฝุ่นพูดง่ายๆต่อให้รถขายไม่ได้นะคุณเอารถมาเนี่ยแบบหนึ่งเดี๋ยวคุณมาดูแล้วกันวันที่คุณเอารถกลับเนี่ยก็เป็นอีกแบบหนึ่งใหม่ปิ๊งแน่นอนอ่ะส่งเรียบร้อยเดี๋ยวไปเจอกันต่อที่ปั๊มน้ำมันนะฝากน้องนิวด้วยน้ำมันเต็มถังขอบคุณมาก
ได้ครับพี่ ครับผม ได้ครับพี่ ครับผม ครับ
ขอบคุณครับ